ฮัลโหล โอ้ว้าว my god นี่เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวอีกแล้วทุกคน ว้าว เฮ้ นี่ fish red fish โอ้ปลาสีแดง นี่ เฮ้ย ดูนี่สิ ว้าว my god นี่ orange fish สีส้มปลาสีส้มมาแล้วครับ โอ้โห my god นี่ โอ้ เรามีนี่ หนูแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ โอ้ มีเชือกด้วยนะทุกคน โอ้โหปลานี่หนูแฮมสเตอร์ เดี๋ยวเปิด ตรงไหนวะ โอ้เย่ นี่เรามีเชือกจับด้วย เรามีสัตว์เลี้ยงมาใหม่แล้วเฮ้ย มานี่ มานี่ เอ้ยเย่เย่เย่นี่ แล้วก็ horse ม้า นี่ม้าตัวใหม่นะครับ โอ้เจ้าหนูไปนู่นแล้ว เอาเชือกกลับมา ดึงกลับมา นี่ดึงกลับมา แล้วก็ โอ้ มีช้างน้อยด้วย ว้าว เดี๋ยวไปคู่กันเลยนะ กับเจ้าช้าง นี่ไปด้วยกัน นี่เรามีเชือกด้วยนะ นี่มีเชือกจับด้วย โอ้ my god มาแล้วครับ เจ้าหนูมาแล้ว นี่ไง โอ้ my god my god โอ้เย่โอ้สองตัวนี้วิ่งแข่งกันแล้วทุกคน เย่มาแล้วเย้มีเชือกจับน่าเล่นจังเลย สุดยอดเลยทุกคน โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้า บ๊ายบาย